ขอต้อนรับสู่ Tomorrow beyorn 3:11 รายการที่จะติดตามคนดังจากทั่วโลก ที่มาช่วยฟื้นฟูประเทศญี่ปุ่นจากภัยพิบัติด้วยตัวเอง แขกรับเชิญในสัปดาห์นี้คือแอกเนตา ฟล็อกศิลปินกระดาษจากสวีเดน เธอสนใจวัฒนธรรมประเพณีของญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก และมาเที่ยวญี่ปุ่นเป็นประจำ เพียงใช้กรรไกรเล่มเล็กๆ แอกเนตาก็สร้างโลกแห่งจินตนาการได้ โลกจินตนาการของเธอมีทั้งคนและสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายมาก แอกเนตายังมีชื่อเสียงเรื่องการย้อมสีและงานถักด้วย เธอเคยจัดนิทรรศการที่พิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์แห่งประเทศสวีเดน ผลงานที่สงบและอบอุ่นของเธอทำให้คนดูมีความสุขและผ่อนคลาย เธอมีชื่อเสียงในญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ และเธอเคยจัดนิทรรศการเดี่ยวด้วย เธอจัดนิทรรศการมาแล้ว 10 ประเทศ รวมทั้งฝรั่งเศสและเยอรมัน ในเดือนมีนาคมปี 2011 เธอรู้ข่าวแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นจากข่าวในสวีเดน
ตอนที่เกิดภัยพิบัติ ฉันกำลังจะเดินทางไปงานนิทรรศการของฉันในโตเกียว ตอนที่ฉันเห็นข่าว ฉันกลัวมากแล้วก็ยืนแข็งทื่อ ขยับไม่ได้เลย ฉันไม่สามารถทำงานได้ไปหลายอาทิตย์เลยล่ะค่ะ
การมาเยือนครั้งนี้แอกเนตาจะไปที่โตโน่ในจังหวัดอิวาเตะ ที่นี่มีนิทานพื้นบ้านที่ทุกคนรู้จักดี ซาโตยามะคือบริเวณที่เป็นป่าและทุ่งหญ้าล่ำลือกันว่าเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าและวิญญาณหลายดวง แอกเนตาใช้นิทานพื้นบ้านมาสร้างงานศิลปะแด่ผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติ เธอยังจัดเวิร์กช็อปให้ผู้อพยพที่อยู่ในบ้านพักชั่วคราวในโตโน่อีกด้วย เธอใช้การตัดกระดาษช่วยคนที่สูญเสียบ้านไปกับสึนามิได้รู้สึกสนุกสนาน
Man mår ofta bra när man arbetar med sina händer.
คนเรารู้สึกดีขึ้นได้เพียงแค่ใช้มือค่ะ
På så vis så lyckades jag.
หลายครั้งที่ฉันช่วยให้ตัวเองมีความสุขได้ด้วยการฝันกลางวัน และแต่งเรื่องจินตนาการมีพลังจริงๆค่ะ
เราจะตามไปดูแอกเนตานำความสุขมาให้ชาวบ้านผ่านการตัดกระดาษกันนะครับ แอกเนต้ามาเยือนโตโน่ในเดือนพฤษภาคม
ชนบทเนี่ย สวยงาม อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะ ใบไม้สีเขียวที่สดใหม่ทุกใบดูนุ่มและก็ อบอุ่นมาก
แอกเนต้ามาญี่ปุ่นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 เพอร์สามีของเธอเป็นสถาปนิกก็มากับเธอด้วย โตโน่ตั้งอยู่ในส่วนที่ห่างจากชายฝั่งในจังหวัดอิวาเตะ ตอนที่เกิดภัยพิบัติเมืองนี้สั่นสะเทือนรุนแรงมาก โตโน่อยู่ห่างจากชายฝั่งที่ได้รับความเสียหายจากสึนามิแค่ 40 กิโลเมตร ทันทีหลังเกิดแผ่นดินไหว มันก็กลายเป็นศูนย์กลางการแจกจ่ายเครื่องบรรเทาทุกข์และกิจกรรมการฟื้นฟู ชาวบ้านประมาณ 180 หลังคาเรือนที่อาศัยอยู่แถวชายฝั่งต่างอพยพมาที่นี่ และยังคงอาศัยอยู่ในบ้านพักชั่วคราว
Det ser ut så i alla fall.
อาเนต้าตัดสินใจจะสร้างสรรค์งานตัดกระดาษในโตโน่เพื่อแสดงให้ชาวบ้านดู เธอเริ่มด้วยการมองหาแรงบันดาลใจก่อน
Bara se vissa växter. Här är en fin.
ดอกไม้พวกนั้นสวยมากเลยนะเนี่ย ดูสิ หน้าตาแปลกมาก
Kanske.
ที่สวีเดนไม่มีดอกไม้แบบนี้เลยเนอะ
ในเดือนพฤษภาคม ดอกไม้ป่าจะเริ่มบานไปทั่วเมืองโตโน่
โอ้ น่าทึ่งจริงๆ สวยมากเลยดูสิ
Nej, som finns på stor.
ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิเหล่านี้ ซึ่งจะบานตามภูเขาที่หนาวเย็น คือเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น
Sen är det väldigt stora blad.
นี่คือครั้งแรกที่แอกเนต้ามาที่โทคุ
Jättestora blad.
เธอจึงได้เห็นอะไรใหม่ๆหลายอย่าง
โอ้ดูใบไม้แผ่นนี้สิคุณ มันใหญ่มาก
แอกเนต้าสนใจหนังสือภาพญี่ปุ่นและวรรณกรรมญี่ปุ่นมานานแล้ว ตั้งแต่เธอยังเด็ก
Jag har ju läst Genji
ฉันอ่านเรื่องตำนานของเคนจิตั้งแต่อายุ 14 ค่ะ
Och sen har jag
ฉันยังชอบเรื่องมันโยชุและฮายาคุนินอิชูด้วยนะคะ ชอบมากเลย
ตำนานของเคนจิมันโยชุ และยาคุนินอิชู เป็นวรรณกรรมญี่ปุ่นยอดนิยมตลอดกาลในช่วงศตวรรษที่ 7 ถึง 13 แอกเนต้ายังสนใจนิทานพื้นบ้านที่มีอยู่ทั่วญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน เธอมักจะใช้มันเป็นหัวข้อในการสร้างผลงาน นี่คือนิทานพื้นบ้านจากไซตามะ ฤาษีกำลังลำบาก เพราะเขาข้ามทะเลไม่ได้ เขาเอาเสื้อของเขาให้เทพเจ้ามังกร มังกรตอบแทนด้วยแผ่นดินผืนใหญ่
นิทานเนี่ยทำให้ฉันได้ค้นพบมุมใหม่ๆของญี่ปุ่น มันทำให้ฉันอยากรู้อยากเห็น และมันสำคัญมากสำหรับฉัน
นิทานพื้นบ้านหลายเรื่องของญี่ปุ่น มีต้นกำเนิดมาจากชนบทอันมั่งคั่งของญี่ปุ่น ในสมัยก่อน ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าเทพเจ้าและดวงวิญญาณสิงอยู่ตามภูเขา แม่น้ำ สัตว์ และทุกซอกทุกมุมของบ้าน นิทานหลายเรื่องเกิดจากความเชื่อในความเคารพและการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ เมืองโตโน่ที่แสนสวยงามคือขุมทรัพย์แห่งนิทาน
Åh,
โอ้ ม้าสวยมากเลยนะเนี่ย
gå dit kanske?
ไปดูกันเถอะค่ะ
Oj.
แอกเนต้าแวะมาที่มาการิยะ บ้านแบบดั้งเดิมของเมืองโตโน่ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโตโน่ที่จะอยู่ใต้ชายคาเดียวกันกับม้าของพวกเขา ม้าเป็นคู่หูคนสำคัญสำหรับคนที่ทำอาชีพเกษตรกรรมและทำป่าไม้ บนพื้นดินเผาด้านในมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าอุมากามะหรือหัวใจม้า ในฤดูหนาวเมื่ออุณหภูมิติดลบถึง 20 องศา ชาวบ้านมักจะต้มอาหารให้ม้ากินบนสิ่งนี้ ม้าได้รับการดูแลราวกับสมาชิกคนสำคัญของครอบครัว
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ ที่ม้ากับคนจะอยู่ด้วยกันใต้ชายคาเดียวกัน
ยังมีสถานที่อีกหลายแห่งในโตโน่ที่เป็นต้นกำเนิดของนิทานพื้นบ้าน สัตว์ประหลาดลึกลับในนิทานทุกวันนี้มักจะปรากฏอยู่ในการ์ตูนญี่ปุ่น ตัวกัปปะเป็นสัตว์ประหลาดในจินตนาการที่ชอบแกล้งมนุษย์ต่างๆนานา
きゅうり畑を荒らしてお
มันทำสวนแตงกวาของเราเสียหายหมดแล้ว
ผีตัวนี้ซึ่งมีลักษณะเหมือนเด็กชื่อว่าซาชิกิวาราชิ บ้านไหนที่เลี้ยงผีแบบนี้เอาไว้ ว่ากันว่าจะร่ำรวยมาก
ฉันนับเด็กทีละคนเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีเด็กเกินมาหนึ่งคนน่ะ
แอกเนต้าแวะไปเยี่ยมนักเล่านิทานพื้นบ้าน เพื่อฟังนิทานโบราณเกี่ยวกับม้า
ฉันดีใจจริงๆค่ะที่คุณแวะมาฟังฉันเล่านิทาน
ありがとう。
โอชิราซามะเป็นเรื่องที่คุณจะเรียกว่าโศกนาฏกรรมความรักก็ได้ เป็นเรื่องของหญิงสาวกับม้า
โอชิราสมะเป็นเรื่องราวของลูกสาวคนเดียวของครอบครัวชาวไร่ เธอรักม้าของเธอมาก จนตัดสินใจแต่งงานกับมัน
だったんだが、一緒に育ってきた
เมื่อพ่อของเธอรู้เรื่องนี้เข้า
馬屋の馬
เขาก็โกรธมาก
上手になるで
และฆ่าม้าทิ้ง
と知ったんだと。この馬
พ่อของเธอคิดว่าการฆ่าม้าจะทำให้พวกเขากลับไปมีชีวิตเหมือนเดิมได้ แต่ม้าที่ตายได้พาหญิงสาวขึ้นสวรรค์ไปกับเขาด้วย พ่อร้องไห้และร้องไห้ และในวันที่3หรือ4ลูกสาวของเขาก็ปรากฏตัวที่ข้างเตียงเขา
馬の滑車っこ
ลูกสาวไม่เกลียดที่พ่อของเธอฆ่าม้า แต่เธอกลับมาเพื่อขอโทษที่ทำให้พ่อเสียใจที่เธอตายก่อนพ่อ
井戸を引いて取った井戸を
เธอเอาหนอนไหมมาให้พ่อ และเพราะหนอนไหมพวกนั้น พ่อแม่ของเธอจึงร่ำรวยมาก
娘来たったがどなった。
เป็นเรื่องที่เศร้าจริงๆค่ะ
悲しい。
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เศร้า เศร้ามากจริงๆ
ฉันคิดว่าพ่อของเธอนั้นใจร้ายกับลูกสาวมากๆค่ะ
ฉันเชื่อว่าพ่อของเธอคิดเรื่องลูกสาวจะต้องมีลูกและคนรุ่นต่อไปนะคะ
บางครั้งก็รุนแรงและก็โหดร้ายเกินไป ไม่ว่าพ่อแม่หรือธรรมชาติก็ใจร้ายกับเราได้ และเขาก็พยายามแก้ปัญหานั้น แล้วเขาก็มาเสียใจเองภายหลัง
มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเก่าแก่ ฉันคิดว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งด้วย
หลายๆเรื่องฟังดูธรรมดา แต่เล่ากันไปทั่วโลกและบางทีเรื่องพวกนั้นก็เศร้ามากและก็โหดร้ายมาก และมันก็บอกเราด้วยว่า ควรทำอะไรยังไงถึงจะดี และสอนให้เข้มแข็งรู้จักดิ้นรน และแก้ปัญหาชีวิต แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะฝัน และบินหนีไปเหมือนที่หญิงสาวหนีไปกับม้า
แอกเนต้าได้ยินว่าโอชิราซามะยังมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของชาวบ้าน เธอจึงแวะไปที่บ้านไร่เก่าแก่เพื่อศึกษาเพิ่มเติม
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ ขอดูโอชิราซามะของคุณหน่อยได้ไหมคะ
โอ้เชิญครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
มาซาสึมิคิตากาวะเก็บรูปสลักของโอชิราสวะไว้ในบ้านสองรูป
โอชิราซามะจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบหนึ่งจะเป็นหน้าของม้าครับ และอีกแบบจะเป็นหน้าของหญิงสาวครับ
มันเป็น ไม้แกะสลักเนอะ
ตามตำนานของโอชิราสมะกล่าวว่า พ่อของหญิงสาวแกะสลักรูปสลักจากต้นหม่อนด้วยความเสียใจ ในเมืองนี้โอชิราสมะได้รับความเคารพนับถือว่าเป็นเทพผู้ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือน
ฉันเห็นมุมมองและเรื่องราวที่สวยงามในทุกๆวัน เพราะทุกครั้งที่ฉันกดชัตเตอร์ ทั้งผู้คนสถานที่ธรรมดาธรรมดา พลันกลับกลายเป็นสิ่งพิเศษขึ้นทันใด ความมหัศจรรย์ในวันธรรมดาเกิดขึ้นได้ด้วย Lumix GF6 My Life My Lumix
Panasonic.
อิ่มกับ True อิ่มพร้อมเสียงหัวเราะ อิ่มพร้อมเรื่องเมาส์แซบแซบ อิ่มพร้อมความหวานไม่รู้จบ อิ่มกับ True อิ่มไปถึงหัวใจกว่า 400 ร้านที่เซ็นทรัล 21 สาขา ลดเต็มอิ่ม 50% ฟรี อิชิตัน ฟรี อิ่มทั้งเดือน อิ่มทั้งปีที่เซ็นทรัลทั่วประเทศถึง 31 ตุลาคมนี้ พิเศษแบบนี้เฉพาะคุณกับ True
วันต่อมาแอกเนต้าไปที่ชายฝั่ง เพื่อดูว่าผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติเคยอยู่กันยังไง
ตอนแรกที่ฉันได้เห็นภาพของเขตภัยพิบัติจากในข่าว ฉันไม่มีแรงทำงานเลยจริงๆค่ะ มันยากเกินกว่าที่ฉันจะ เข้าใจได้ ว่าเกิดอะไรขึ้นและฉันก็ยังรู้สึกรับไม่ได้นะ ตรงนี้เคยมีบ้านจริงเหรอ
ใช่ครับ
สึนามิทะลักข้ามกำแพงกั้นน้ำมา และทำให้บ้านเรือนเสียหายหมด
ใช่ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆค่ะ ฉัน ฉันพูดไม่ออกมันเศร้ามากค่ะ มีคนปลูกดอกทิวลิปตรงนี้ด้วยนะ ปกติดอกไม้ที่แสนสวยพวกนี้จะทำให้เรามีความสุขมาก
Smärta.
ฉันไม่เข้าใจหรอกค่ะ ว่าทุกคนที่นี่ต้องเจ็บปวดกันมามากแค่ไหน
Jag kanske aldrig kan förstå hur
ฉันเป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่ง ฉันคงทำอะไรได้ไม่มาก แต่ฉันก็หวังว่าฉันจะสามารถนำความสุขเล็กๆมาให้คนที่มีแผลเป็นที่ยากจะเยียวยาได้
แอนเนต้าเริ่มสร้างสรรค์ผลงานเพื่อแสดงให้ชาวบ้านดู งานชิ้นนี้สร้างจากนิทานพื้นบ้านของโตโน่เรื่องโอชิราสมะ
ฉันอยากให้ผลงานชิ้นนี้ดูสดใส หลังจากที่ลูกสาวขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เธอเอาหนอนไหมมาให้พ่อแม่ของเธอ อวยพรให้มีความสุข ฉันอยากแสดงความมีน้ำใจของเธอนะคะ
แก่นของเรื่องคือม้าและหญิงสาวขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน
ถ้าฉันยกแขนเธอขึ้น มันอาจจะดูเหมือนเธอกำลังบินมากขึ้น
Samma håll.
โอ้ ฉันตัดพลาดซะแล้ว <laughs> ฉันนี่เฟ้อฟ้าจริงๆ
แอกเนต้าตัดกระดาษหลายรูปร่างออกมาหลายขนาด และเธอลองใช้หลายๆแนวคิด
ฉันชอบสีของญี่ปุ่นจริงๆ
แอกเนต้าใช้สีของญี่ปุ่นที่เรียกว่ากันไซ เธอบอกว่าสีที่อ่อนโยนและละเอียด เหมาะสำหรับโลกจินตนาการอย่างยิ่ง
เธอเป็นหญิงสาวชาวญี่ปุ่น ฉะนั้นฉันว่าฉันควรจะวาดคิ้วสีดำให้เธอ
แอกเนต้าใช้เวลา 10 ชั่วโมงแล้ว ในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ ในที่สุดโอชิราสมะก็เสร็จแล้ว ม้าและหญิงสาวลอยขึ้นสวรรค์ภายใต้แสงจันทร์
ผมว่ามันเป็นงานที่คิดบวกมากๆหนอนไหมตัวเล็กๆดูมีความสุขสุดๆเลย
แอกเนต้าไม่เคยเห็นหนอนไหมเป็นๆแต่เธอได้ยินว่าหัวของมันเหมือนม้าเธอจึงใช้จินตนาการทำออกมาเป็นแบบนี้
ผมว่าผลงานของแอกเนต้าดูสนุกดีครับ
ฉันหวังว่าคนที่ได้มองดูภาพนี้ จะลืมความจริงไปได้สักพัก และ มีความสุขกับการได้ฝัน การลอยไปบนท้องฟ้าและการหลบหนีค่ะ
แอกเนต้าเดินทางไปยังเขตบ้านพักชั่วคราวเพื่อแสดงผลงาน นี่คือบ้านพักที่มีอยู่ประมาณ 40 ครัวเรือน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เมื่อวานฉันแวะไป คามาอิจิมานะคะ ฉันพบว่ามันน่าเศร้าและก็น่ากลัวมาก ฉันตกใจมากที่ได้เห็นเมืองทั้งเมือง ถูกซัดหายไปหมดเลย
แอกเนต้าแสดงผลงานเรื่องโอชิราสมะที่เธอทำด้วยหัวใจให้ผู้อพยพดู
โอ้
วิเศษมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เราจะเอาไปแขวนโชว์เลย
พ่อตัดหัวม้าทิ้งเลยนะ <laughs> นึกแล้วฉันยังสั่นทุกที <laughs> ดีนะเนี่ยที่เธอไม่นำเสนอมุมนี้ <laughs> บางทีนิทานพื้นบ้านมันก็พิสดารเหลือเกิน
เหมือนกันค่ะ ฉันคิดว่าภาพนี้ทำยากมากจริงๆนะคะเพราะฉันรู้สึกเหมือนกัน แต่ฉันเลือกหยิบเอาประเด็นที่ค่อนข้างจะเป็น มุมบวก ที่ ฉันหวังว่าเธอจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและมีความสุขมากขึ้นในวันหน้า รูปนี้เธอใส่โอบิด้วยแต่รูปนี้ไม่มีโอบิ อิสระกว่า
อ๋อ
คุณจะสร้างจินตนาการของคุณเองจากรูปของฉันก็ได้ค่ะจะเปลี่ยนเรื่องราวก็ได้
แอกเนต้าเริ่มเวิร์กช็อปการตัดกระดาษ
ฉันคิดว่าคุณควรจะปล่อยมือของคุณไปตามจินตนาการค่ะ แล้วก็ตัดมัน อย่างสบายใจ
เธอเอาหนังสือพิมพ์เก่าๆมาจากสวีเดนด้วย
Just kind of twig.
ผู้เข้าเวิร์กช็อปเริ่มต้นด้วยการใช้กรรไกรให้ชินและสนุกกับการได้ตัดกระดาษ
โอ้ยดีมากเลยค่ะ โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ ฉันชอบดอกไม้นะ
แอกเนต้าคิดว่าในช่วงเวลาที่สิ้นหวัง การได้ทำตัวเหมือนเด็กและสนุกกับการตัดกระดาษนั้นเป็นอะไรที่ช่วยได้มาก
น่ารักมาก เก๋มากๆเลย
ในโทคุดอกไม้เพิ่งจะเริ่มเบ่งบาน ความสุขของฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึงสะท้อนในการตัดกระดาษ
ในสวีเดน ผู้หญิงจะตัดกระดาษหนังสือพิมพ์เพราะพวกเขาไม่ค่อยมีกระดาษแบบอื่นนะคะแล้วก็เอาไปติดที่หน้าต่างในบ้านไร่ค่ะ
พวกเขาทำม่านติดร้านค้าหรือโนเรนแบบทันสมัยด้วย
คุณจะตัดมันตั้งแต่ตอนร่างด้วยดินสอหรือปากกา ก่อนจะใช้ฮาซามิก็ได้นะคะตัดเป็นอะไรก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เอาไปแขวนที่บ้านได้เลยนะคะ
แอกเนต้ามักจะตัดกระดาษและแขวนไว้ที่บ้านของเธอ เธอบอกว่าการทำแบบนั้นทำให้เธออารมณ์ดี
ก็ลองทำดูนะคะไฮโดโซ
ให้โดโซ
โทวะโอฮิระกำลังวาดรูปสุนัขของเธอ
น้องหมาชื่ออะไรคะ
มันชื่อโมโม่ค่ะ โมโม่ โมโม่โมโม่จังค่ะ
ตัวเล็กไหมคะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
อ๋อนึกออกค่ะ
แค่นี้
ตอนที่เกิดแผ่นดินไหวโทวะออกไปซื้อของเธอรีบกลับบ้านเพื่อช่วยโมโม่หมาของเธอเธอพยายามหนีสึนามิด้วยการวิ่งขึ้นที่สูง หลังจากเธอขึ้นที่สูงได้บ้านของเธอก็ถูกน้ำซัดไปทันที
ฉันเสียบ้านไป และ ถ้าฉันนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลยฉันจะรู้สึกหดหู่เลยแหละค่ะการพยายามคิดบวกมันดีกว่ามากเลยนะคะไหนๆก็รอดมาได้ฉันก็ต้องอยู่ให้ได้สุนัขของฉันช่วยให้ฉัน มีอารมณ์ดีได้ค่ะ
น่ารักมากเลยล่ะค่ะ
โทวะตัดกระดาษรูปโมโม่เสร็จแล้ว มันคือความสุขของเธอ โทวะเชิญแอกเนต้าและสามีของเธอไปที่บ้านเพื่อพบกับโมโม่ ตั้งแต่เกิดภัยพิบัติ โทวะก็ย้ายที่พักจากศูนย์อพยพและบ้านพักชั่วคราวตามชายฝั่งมาหลายครั้งแล้ว เธอย้ายมาที่โตโน่หลังจากได้ข่าวว่าเธอสามารถเลี้ยงสุนัขได้
จ้าจ้ากลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้โอ้โอ้ดีใจจัง โอ้ดีใจเหรอดีใจเหรอหืม
โอ้น่ารักจริงๆ
บ้านของโทวะมีพื้นที่6เสื่อพร้อมครัว ห้องอาบน้ำและสุขา ก่อนที่เธอจะย้ายมาอยู่ที่นี่กับโมโม่ เธอพบความลำบากมามาก
มีหมอคนหนึ่ง ที่ศูนย์อพยพก่อนหน้านี้บอกว่า ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปข้างใน ฉันกับโมโม่ก็เลยต้องอยู่ในรถทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ
โอ้ในรถคุณเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ในรถฉันน่ะ มันหนาวมากเลยล่ะค่ะ
โอ้ โมโม่จังช่วยคุณอุ่นขึ้นไหมคะ
ค่ะ มีคุณยายอายุ 90 คนหนึ่ง ชอบมามาก แล้วก็มาขอกอดโมโม่ด้วยนะคะ ฉันก็เลยให้เธออุ้มโมโม่ค่ะ หมาตัวนี้คือสมบัติล้ำค่าของเรา ว่าไงโมโม่
<laughs> โอ้
<laughs> ฉันจะแขวนกระดาษที่ตัดตรงนี้ค่ะ ฉันจะได้มองเห็นโมโม่ได้ตลอดเวลา
ปีนี้ของโทวะเป็นปีที่ยากลำบากมาก โมโม่คือกำลังใจที่ดีที่สุดของเธอ ตอนนี้เธอยังมีกระดาษรูปโมโม่เป็นเพื่อนเธออีกด้วย
<laughs> เออ
ฉันมีความสุขค่ะ ถ้าฉันได้ทำอะไรดีๆ เพื่อพวกเขา พวกเขาลำบากมามากแล้ว โตโน่เป็นเมืองที่สวยงามกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มากเลย ฉันมีโอกาสได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม และตอนนี้ฉันรู้สึกผูกพันกับญี่ปุ่นมากขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ